สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารนะครับที่ 28 นะครับก็เรียกว่านะครับช่วงนี้ฟ้าฝนค่อนข้างมาแรงแล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ฤกษ์งามยามดีครับวันนี้มีฤกษ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางฤกษ์ที่เกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นงานใหม่ๆแล้วก็ใครที่ทำงานนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของ สื่อนะครับวันนี้ก็เหมาะกับการเปิดตัวนะครับสินค้าเปิดตัวรายการเปิดตัวอะไรพวกนี้นะครับก็ดีพิเศษนะฮะแล้วก็เรื่องของการต่างประเทศนะครับใครที่ทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับจะเริ่มต้นหรือจะทำอะไรในช่วงวันนี้ก็เด่นเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็มีฤกษ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ตัดนะครับอาจจะตัดผมตัดเล็บตัด อกตัดใจนะครับตัดอะไรก็ตามนะครับตัดหรือเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรก็ได้นะฮะแล้วก็ช่วงนี้การ เขาเรียกผัดผ่อนผ่อนผันนะครับหนี้สินหรือการทวงหนี้สินก็ได้ฮะใครเริ่มก่อนได้เปรียบประมาณนี้นะฮะก็นี่แหละคือฤกษ์วันนี้นะครับแล้วก็นะครับวันนี้ประการต่อมาครับเรื่องของนี่นะฮะเรื่องของนัดดูดาวและสัปดาห์ครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็พูดถึงจำได้ไหมฮะเรื่องของไฟไหม้ที่เตือนไว้นะครับว่าไฟไหม้สถานที่สาธารณะนะครับก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะแล้วก็พูดถึงเรื่องของเครื่องดับเพลิงพูดถึงเรื่องของการเตรียมการของคนในบ้านเราหรือว่าในออฟฟิศเราหรือว่าคนรอบข้างของเราประมาณนี้นะครับเดือนสัปดาห์นี้ก็เตือนเรื่องไฟอีกแล้วนะครับก็ยังมีนะฮะก็น่ากลัวเหมือนกันนะฮะมันน่ากลัวไม่แพ้เดิมด้วยนะครับก็ให้เตรียมความพร้อมด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของล่วงละเมิดทางเพศนะครับอันนี้ค่อนข้างจะหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆนะครับฉะนั้นก็ต้องเตือนไว้ใครที่มีลูกเราหรือว่าน้องเราหรือว่าคนในครอบครัวเราหรือว่าแฟนเราอะไรประมาณนี้ครับก็ต้องเตือนครับไม่ว่าเขาจะไปไหนมาไหนหรือทำอะไรก็ตามก็ต้องเตือนเขาไว้ประมาณนั้นนะฮะโอเคนะครับแล้วก็ เรื่องของไกด์ดวงชะตาในสัปดาห์ครับลองเข้าไปดูนะครับใครที่อยากรู้ว่าดวงตัวเองในช่วง สัปดาห์นี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับก็ส่งท้ายปลายเดือน มิถุนาครับจนถึงต้นเดือนกรกฎาคมครับลองดูว่า สัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างนะครับรอดพ้นไหมแล้วก็มีเรื่องอะไรดีๆบ้างนะฮะประมาณนี้แหละโอเคครับมาดูเรื่องของเลขมงคลบ้างนะครับเดี๋ยวลืมนะ พอเวลาคุยอะไรแล้วก็เกิดจะยาวสักพักก็ลืมนะฮะคุยไปเรื่อยเปื่อยเยอะก็มีนะ เลขมงคลครับเลขแรกครับที่ใช้ได้ดีครับคือเลข4นะฮะแล้วก็เลขต่อมาคือเลข5ครับแล้วก็ต่อมาครับคือเลข1นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับคือเลข7ครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าวันนี้ไม่ค่อยใช้ครับคือเลข2นะฮะสีที่ถูกโฉลกครับในช่วงวันนี้มีดังนี้ครับสีแรกคือสีม่วงนะฮะสีต่อมาครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีด้วยนะครับคือสีเขียวนะฮะแล้วก็ต่อมาคือสีแดงครับแล้วก็สุดท้ายคือสีส้มนะฮะที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีแล้วก็วันนี้สีที่เลี่ยงนะครับคือสีเหลืองนะฮะคือสีเดียวนะครับสีขาวใช้ได้นะฮะประมาณนี้แหละ แล้วก็นะครับ ช่วงนี้ครับอย่างที่บอกว่าฟ้าฝนนะครับมาเพราะฉะนั้นก็ต้อง safe แล้วก็ต้องระมัดระวังพวกว่า ตัวเราแล้วก็สุขภาพคนในครอบครัวเรามากๆนะครับช่วงนี้คนป่วยเยอะมากเลยนะฮะวันก่อนพูดถึงเรื่องของน้ำนะฮะน้ำอะไรน้ำโหลนะฮะอร่อยๆนะครับ แต่ละคนก็มีน้ำต่างๆที่ชอบนะฮะผมนึกถึงนะฮะมีพูดถึงคนนึงนะฮะคุณสุมนนะฮะอยากจะเขียนมาทุกๆวันนะครับน่ารักมากเลยแกบอกว่าที่ชุมพรมีน้ำระกำอร่อยมากพอให้ผมนึกถึงนะฮะน้ำพวกสมุนไพรโบราณหรือน้ำพวกสละพวกอะไรพวกนี้เนาะผมว่าอร่อยนะน้ำระกำไม่ได้ทานมานานมากนะฮะฉะนั้นที่ไหนมีน้ำระกำบอกบ้างนะโดยเฉพาะกรุงเทพมีบอกเลยนะหายากเหลือเกินนะฮะน้ำอะไรที่แบบ พวกสมุนไพรเนี่ยอร่อยนะครับแล้วมันก็ได้ประโยชน์ด้วยนะฮะมันมีเรื่องนึงนะครับผมไปอ่านเจอนะครับเรื่องของประชาธิปไตยนะฟังแล้วมงคลโอ้โหฟังแล้วเครียดหรือเปล่านะฮะมันมีประชาธิปไตยแบบฉบับที่กรุงเอเธนนะฮะเอเธนหรืออาทีนานะฮะประเทศกรีซนะครับ เขามีประชาธิปไตยหรือว่าการเลือกตั้งแบบไม่เหมือนคนอื่นเขาเลยนะฮะรู้ไหมว่ามันเป็นยังไงคนในครอบ ในเมืองนะครับของเอเธนเนี่ยมีประมาณ 600,000 กว่าคนนะฮะแล้วเขาให้คนที่สมัครใจอยากจะมาบริหารประเทศนะครับ มันก็จะมีประมาณสัก 3-4,000 คนสมัครมาเลยนะฮะใครที่แบบคุณสมบัติพร้อมนะครับเรื่องของอะไรก็ตามนะฮะในคุณสมบัติของเขานะฮะมันก็มีประมาณสัก 4,000 คนนะฮะพอสมัครมาเสร็จปุ๊บ เขามีวิธีเลือกยังไงรู้ไหมฮะ จับสลากนะเขาก็รู้ว่าในจำนวน 3-4,000 คนที่ตรงกับคุณสมบัติแล้วก็การเลือกนะฮะ จับสลากเลยนะครับ คือเวียนกันมาช่วยบริหารประเทศนะฮะเขาจะไม่เอากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะฮะมาบริหารประเทศแบบระยะยาวพอพ้นกำหนดนะครับระยะเวลาของการบริหารประเทศเสร็จปุ๊บเขาก็เอาคนกลุ่มเดิมที่ได้นะฮะเอาไว้นะครับคือไม่เอากลับมาแล้วก็จับสลากใหม่ ใครได้ก็นะฮะก็ได้มารวมแล้วก็โอเคมาคุยกันว่าใครจะมาอยู่ส่วนไหนฝ่ายไหนมีคุณสมบัติเรื่องอะไรนะครับเพราะว่าเขาคัดในเรื่องของคุณสมบัติในการสมัครแต่แรกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเขาเลยมองว่าเนี่ยคือประชาธิปไตยนะครับที่ เรียกประชาชนนะครับมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงเพราะว่ามันไม่มีรู้ได้ว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับหรือว่าจะมีการผูกขาดนะฮะเขากลัวการผูกขาดนะครับประชาธิปไตยเขากลัวการผูกขาดนะฮะฉะนั้น ก็กลายเป็นประชาชนเนี่ยหมุนเวียนในการบริหารได้อย่างเต็มที่แล้วก็ไม่สามารถที่จะผูกขาดได้เพราะว่าพอหมดสมัยคุณก็ต้องมาจับฉลากอีกแล้วนะฮะประมาณนี้นะครับเนี่ยมันก็แปลกดีนะฮะ โอเคนะครับก็มาเล่าให้ฟังนะครับก็คงไม่มีอะไรมากครับในช่วงนี้ผมก็ห่วงเรื่องของ ฟืนไฟนะครับแล้วก็ห่วงเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ดาวมฤตยูที่กำลังจะโคจรนะฮะมาอยู่ในตำแหน่งเงินของประเทศอีก7ปีนะครับเดิมนะครับมฤตยูอยู่ในราศีเมษนะครับทับดวงเมืองมานานแล้วการเปลี่ยนแปลงของตัวเมืองหรือว่าเปลี่ยนแปลงของระบบแล้วก็เปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเรื่องต่างๆเราก็เห็นนะครับในช่วง7ปีที่ผ่านมา ว่ามันค่อนข้างจะมีหลายเรื่องที่มันเหนื่อยๆนะครับแล้วก็หรือวุ่นวายในบางเรื่องนะครับผลัดเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนะฮะแต่เดี๋ยวจากนี้ไปนะครับมันจะเป็นเรื่องของระบบการเงินนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างแล้วค่าใช้จ่ายแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่นะครับหลายคนชีวิตจะเปลี่ยนไปนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายการงานแล้วก็ ชีวิตประจำวันนะครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันแบบละเอียดละเอียดกันดีกว่านะฮะโอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีตุลนะครับพิจิกแล้วก็ธนูครับเริ่มที่ตุลวันนี้เป็นตุลที่มีขวัญกำลังใจนะครับเพิ่มมากขึ้นจะบอกว่ามีกิจกรรมอะไรที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันราบรื่นขึ้นหรือว่ามีข่าวดี ในสิ่งที่เราแบบลุยแล้วก็ในสิ่งที่เราตั้งใจนะครับเพิ่มมากขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ ดวงดีนะครับในมุมของภารกิจที่ทำนะครับทำสำเร็จเขาว่าดวงดีไม่ใช่ทุกเรื่องดีหมดนะฮะก็ต้องดูว่าเรื่องอะไรเรื่องงานโอเควันนี้เรื่องงานดีเรื่องของการเงินนะครับโอเคพอหมุนเงินได้อยู่หรือว่ามีสัญญาณการเงินที่เริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นสั้นๆบ้างนะครับเรื่องความรักนะครับในช่วงนี้ก็ต้องระวังนะฮะระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับฉะนั้นเอาว่าไปนะครับเรื่องของการงานเนี่ยก็เคลียร์เรื่องงานได้ ช่วงนี้ดาวพระศุกร์โคจรนะครับอยู่ในเรือนเรียกว่าภพมรณะนะครับฉะนั้นช่วงนี้มันจะมีโอกาสที่ได้ขุดเอา โปรเจกต์เก่าๆเอากลับมาทำนะครับหรือว่ามีงานเดิมๆกลับมาทำนะครับหรือว่าได้กลับไปเส้นทางหรือบริษัทเดิมหรือได้เจอคนเพื่อนร่วมงานเก่าๆอะไรประมาณนี้นะคือช่วงนี้กำลังมีการย้อนอดีตบางอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการทำเรื่องการเดินทางหรือว่าเรื่องเพื่อนฝูงอะไรพวกนี้นะครับก็ทำได้ด้วยดีนะฮะก็ต้องบอกงี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับดาวพุธนะฮะช่วงนี้โคจรอยู่ในภพสุภะนะครับก็เรียกว่าพุธเป็นเก้านะพุธเป็นเก้าแก่ลัคนานะฮะมันเป็นคำพูดแบบว่ามันคือเรียกว่าดวงพินทุบาทนะฮะแสดงว่าจะมีเรื่องการผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดหรือว่ามีคนแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้ฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังนิดนึงนะถ้าจะมองก็คือเรื่องของคนที่ พูดไม่เป็นคำพูดนั่นเองนะครับหรือว่านัดไปเป็นนัดอะไรประมาณนี้นะครับหรือเป็นการเลื่อนนัดเพราะเหตุ1 2 3 4อะไรก็ว่ากันไปนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของการเงินนะครับหมุนเงินได้ทันข้อดีการเงินเลยคือช่วงนี้มีโอกาสได้เงินพิเศษพิเศษด้วยแล้วก็ ใครค้าขายใครทำธุรกิจธุรกรรมอันเนี้ยแจ๋วเลยนะครับมีโอกาสที่จะมีข่าวดีนะครับมีโปรเจกต์ใหม่ๆเยอะเลยจริงๆคนราศีตุลนี่โอ้โหฟุ้ง คนไอเดียเพียบอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากทำนั่นโอ้โหมีความอยากเยอะมากนะฮะหรือว่าแต่ว่าไอ้ทำได้จริงๆมันก็อาจจะมีบางข้อเท่านั้นแต่ว่าข้อดีคือมันมีไอเดียอยู่เสมอครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินการงานผมว่ามันมีอะไรที่กำลังจะเจริญก้าวหน้า คิดอะไรอยู่หรือว่าตั้งใจอยากทำอะไรอยู่ถ้าศึกษาหาความรู้แล้วก็ความพร้อมดีแล้วคุณลุยได้นะฮะทำได้เต็มที่ครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนความรักวันนี้ดีนะครับในเรื่องของการพูดคุยในการทำกิจกรรมอะไรด้วยกันแต่อย่างที่บอกว่าระวังคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วเข้ามาหรือเราอาจจะ อาจจะไปชอบคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วอันนี้ต้องระมัดระวังสแกนดีๆแล้วก็อย่าเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟเดี๋ยวมันจะเดือดร้อนทำอะไรช่วงนี้ก็ safe ไว้ก่อนนะฮะสุขภาพร่างกายช่วงนี้ต้องระวังคือปวดหัวคลื่นไส้แล้วก็ช่วงนี้ระวังน้ำหนักตัวครับส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวช่วงนี้มึนศีรษะเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงเรื่องของมีอาการก็เรียกว่าเวียนศีรษะแล้วก็จุกเสียดในท้องท้องผูกท้องเสียนะครับต่อมาชาวราศีพิจิกครับวันนี้กิจกรรมหน้าที่การงานมีภารกิจสำคัญนะครับระยะเนี้ย ยังเขาเรียกยังเอาแน่นอนไม่ได้ผมห่วงนะฮะในช่วงนี้ตอนนี้ดาวพุธนะครับดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในภพมรณะกับดวงชะตานะครับเขาเรียกว่าโคจรเป็น8มันเลยกลายเป็นว่าช่วงนี้จะมีเรื่องของ งานหลุดตกหล่นผิดพลาดได้ง่ายๆนะครับข้อแรกข้อที่2คือถ้ามีอะไรที่มีปัญหาเดี๋ยวคุณแก้ได้นะครับหรือถ้ามีปัญหาอะไรที่แบบมันไม่ค่อยชอบมาพากลเดี๋ยวคุณจะแก้ปัญหาได้ข้อ3ช่วงนี้นะครับมีดวงเกี่ยวคนช่วยเหลือยังพอดีอยู่นะฮะแต่ว่าข้อดีข้อเสียก่อนนะฮะให้รู้ไว้ก่อนว่าช่วงวันนี้หรือว่าช่วงนี้นะฮะ ปัญหาเยอะ อะไรที่ไม่เกิดปัญหามันเป็นปัญหาเฉยเลยเนี่ยมันจะเจอสิ่งนี้นะครับแล้วก็ บางเรื่องนะครับมันอาจจะมีเหตุปัจจัยให้คนเข้าใจผิดได้ด้วยนะครับคนเข้าใจผิด ใครทำงานเกี่ยวเรื่องตัวเลขความจำ หรืองานวางแผนนะฮะ ระวังดีๆครับมันจะหลุดได้ง่ายขึ้นแล้วก็มันไม่เป็นไปตาม แผนการแผนงานของเราคุณเตรียมแผนสำรองไว้ได้เลยนะฮะบางคนอาจจะไม่ต้องเตรียมแผนสำรองหรอกเดี๋ยวมีปัญหาค่อยแก้ไปก็ได้ไม่เป็นไรฮะแต่ว่าแต่ละสไตล์ของคนก็แตกต่างกันแต่ให้รู้ว่าโอเคช่วงเนี้ยมูลดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหาเด่นแต่ปัญหาเข้ามาเยอะมากเลยแล้วก็การเงินนะครับในช่วงนี้ดาวการเงินมันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวนะครับสูงพิเศษ ช่วงนี้ระวังเจ็บนะเจ็บตัวด้วยนะ มันมีดวงบาดเจ็บนะครับเจ็บนะเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆแล้วก็ช่วงนี้นะครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ นอกจากเรื่องของการเงินนิดนึงนะฮะผมห่วงเรื่องของค่าใช้จ่ายแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นนะครับบางทีมันมีเหตุปัจจัยให้ต้องซื้อนู่นซื้อนี่แล้วก็ใช้นู่นใช้นี่อยู่ตลอดเวลาครับฉะนั้นช่วงนี้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเป็นพิเศษแต่ก็ยังหมุนเงินได้ทันนะ ใครค้าขายนะครับ ช่วงนี้คุณอาจจะตามลูกค้าหน่อยหรือว่าอาจจะ ประนีประนอมหน่อยก็ได้นะครับอาจจะมีการลดแลกแจกแถมหรือว่ามี ก็เรียก มนุษยสัมพันธ์ ดีเป็นพิเศษหน่อยต้องบอกอย่างนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้อารมณ์มันแข็งอารมณ์มันแรงอารมณ์มันหงุดหงิดง่าย แล้วถ้าต้องไปปฏิสัมพันธ์กับคนนะฮะเดี๋ยวคนเขาจะจับอาการได้แล้วเขาจะไม่ซื้อของของเราแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากให้อยู่ใกล้กับเราประมาณนี้นะครับฉะนั้นช่วงนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์อร่วยฝืนอารมณ์ความรู้สึกตัวเองหน่อยแล้วกันเนาะแล้วมันก็จะได้ไม่เกิดปัญหานะฮะ <coughs> โอเคครับต่อมาฮะเรื่องของความรักนะครับระยะเนี้ยคนที่โสดเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่ คุยกับใครไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะคุยแล้วไม่เรากับเขาหงุดหงิดหรือไม่เราก็เขาคุยไม่ค่อยรู้เรื่องฉะนั้นช่วงนี้ให้รู้ว่า คุยกับใครช่วงนี้มันไม่ค่อยจะราบรื่นนักนะครับสำหรับคนที่โสดส่วนคนที่มีคู่มีแฟนความรักดีดีมากเลยนะครับดีมากๆสมมติว่าคุณแบบอยากสนิทกับแฟนคุณมากขึ้นหรือว่าอยากจะให้แฟนเราทำอะไรให้หรือว่าเราอาจจะอยากเห็นใจหรือว่าอยากเห็นหัวใจแฟนว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรไม่รู้แหละคุณอาจจะมีเหตุปัจจัยให้เกิดหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรก็ตามแล้วทำให้คุณเห็นนิสัยใจคอของคนที่รักนะฮะเพิ่มมากขึ้นนะครับช่วงนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วก็ช่วงนี้ดวงความรักมันเด่นฉะนั้น จะใช้ไว้วานจะขอให้ช่วยหรือว่าอยากจะระบายให้เรื่องบางอย่างให้เขาฟังอะไรก็ได้นะครับก็โอเคนะฮะไม่มีปัญหาอะไรนะแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับในช่วงนี้ดึงปัญหาปวดหัวนะครับมีปัญหาเรื่องของวิงเวียนศีรษะ อย่างนึงนะครับระยะนี้มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของปวดหลังคอบ่าไหล่และ เจ็บเนื้อเจ็บตัวระวังอุบัติเหตุนะส่วนท่านนี้ในวัยสวนะครับในช่วงนี้คือเจ็บคอร้อนในมีเสมหะรวมไปถึงมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเช่นเดียวกันนะฮะช่วงนี้ต้องระวังจริงๆนะต่อมาครับชาวราศีธนูครับวันนี้ครับเรื่องของเสน่ห์ชาวราศีธนูครับเสื้อผ้าครับต้องเน้นว่า ต้องบอกก่อนนะผมวงเล็บก่อนนะฮะเสน่ห์นะหนึ่งเสื้อผ้าครับผมนี้จะ ยังไงดีล่ะ เน้นความสว่างสดใสนิดนึงนะครับอันนี้ผมวงเล็บนะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องเสน่ห์รอบนะฮะเน้นความสว่างสดใสนิดนึงเพราะว่าอะไรหนึ่งนะครับราศีธนูมีเหตุต้องเจอผู้ใหญ่หรือเจอคนที่จำเป็นต้องเจอหรือว่าขายงานนะฮะหรือว่าต้องไปเจอคนสำคัญสำคัญอะไรประมาณนี้ครับฉะนั้น เหมือนกับว่าเสน่ห์ส่วนตัวที่เห็นครั้งแรกอะไรเงี้ยนะฮะ ยกตัวอย่างสมมติว่าคุณต้องไปสมัครงานสมมติว่าคุณต้องไปขายงานสมมติว่าคุณต้องไปคุยกับผู้ใหญ่สมมติคุณต้องไป คุยกับลูกค้าคนสำคัญนะฮะผมว่าความประทับใจแรกสำคัญครับผมเลยเน้นเดี๋ยวลืมเสื้อผ้าเน้นสว่างสว่างสดใสเข้าไว้ก่อนนะครับโอเคมาครับมาดูต่อนะครับวันนี้เป็นวันที่สำคัญของคนราศีธนูวันหนึ่งนะ สำหรับไม่ใช่ว่าทุกคนนะฮะแต่ต้องบอกว่าหลายคนนะครับช่วงนี้หรือว่าวันนี้อาจจะต้องได้เจอคนสำคัญสำคัญหรือว่าได้คุยกับคนสำคัญทางใดทางหนึ่งบางทีอาจจะไม่ได้แบบเจอโดยตรงแต่อาจจะคุยทางโซเชียลอะไรก็ได้นะฮะ อาจจะมีเรื่องของการตกลงหรือขอร้องหรือว่าให้ไปทำอะไรหรือว่าทาบทามหรือว่าอาจจะมีการเดินทางหรือว่านัดหมายอะไรกันประมาณนี้นะครับฉะนั้นช่วงที่ความประทับใจแรกๆดีแล้วก็พยายามอารมณ์อร่วยประนีประนอมแล้วก็ช่วงนี้มีโอกาสควรจะ หา จะบอกว่า หาเพิ่มวิธีเพิ่มศักยภาพในฝีมือตัวเองนะครับมากๆนะ ผมยังเห็นว่าคนราศีธนูดวงนะครับจังหวะ มันกำลังจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งใน ระยะเวลาไม่ช้าอย่างนี้ไปนะครับ แปลว่ากำลังจะมีการขยับรุนแรงนะครับในเรื่องของ ภารกิจหน้าที่การงานนะไม่ใช่ว่ามันจะสบายหรือว่ามันจะเฮงอย่างเดียวนะครับมันต้องลำบากก่อนแปลว่าคุณกำลังจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญและจะทำได้ดีฉะนั้นเลยอยากให้เพิ่มศักยภาพการทำงานหรือว่าฝีมือของเราให้เพิ่มขึ้นนะครับทำการบ้านหน่อยแล้วกันเนาะการเงินหมุนเงินได้ทันไม่ต้องกลัวครับถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินเดี๋ยวแก้ได้แล้วก็มีวิธีที่จะเคลียร์ปัญหาเรื่องการเงินได้ในหลากหลายอย่างมีโอกาสจะได้ซื้อของที่เราอยากได้ได้มีลาภปากมีของกินอร่อยวันนี้นะฮะแล้วก็เรื่องของความรักครับช่วงนี้คนที่โสด ก็ต้องบอกว่ามีเสน่ห์เป็นพิเศษการพูดคุยกับใครเขาจะชอบเราได้หรือว่ามีโอกาสจะจีบติดหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแนบแน่นมากยิ่งขึ้นส่วนคนที่มีคู่มีแฟนครับในช่วงนี้ความรักก็เรียกว่าแหม่ก็เด่นนะผมว่ามีโอกาสจะมีความสัมพันธ์ที่ <coughs> ลึกซึ้งนะฮะมากยิ่งขึ้นกับคนที่คุณชอบหรือคนที่คุณผูกพันนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ต้อง ระวังเขาเรียกว่ามีคนมาชอบด้วยนะครับก็ต้องระวังกายใจให้ดีเป็นพิเศษหน่อยแล้วกันเนาะก็ประมาณนี้นะครับสุขภาพร่างกายครับ <coughs> ปวดหัวนะฮะแล้วก็ระวังภูมิแพ้ส่วนท่านในวัยสวครับ ปวดเรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับแล้วก็ท้องผูกท้องเสียนะครับและอีกอย่างช่วงนี้มีการปวดขาเข่าและเสียวขาเข่าด้วยนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ต่อมามาดูบทสรุปบ้างนะครับ <coughs> ราศีตุลนะฮะวันนี้มีอะไรให้ทำหลายเรื่องแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะฮะช่วงวันนี้แต่ว่า สิ่งที่จะเจออย่างที่บอกเขามีการเลื่อนนัดผิดนัดคุณเตรียมแผนสำรองนิดนึงถ้าสมมติว่าคุณต้องนัดหมายหรือว่าทำอะไรแล้วไอ้สิ่งที่ไม่เคยเป็นปัญหามันกลับมาเป็นปัญหานะครับแปลว่าคุณต้องมีสมาธิถูกไหมฮะ ไอ้ที่ไม่เคยเป็นปัญหาอยู่ดีเป็นปัญหาเฉยเลยหรือคนบางคนที่ปกติก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรแต่ช่วงนี้รู้สึกมีปัญหาประมาณนี้ครับคือมันเป็นช่วงที่คุณต้องไปแก้ปัญหาเรื่องงานหรือเรื่องคนนะฮะกับในที่ทำงานประมาณนี้นะครับแต่ทำได้ดีนะ โอเคนะฮะเรื่องของแต่เทิมนะฮะคนราศีตุลนะครับเสน่ห์ชาวราศีตุลถ้าเสื้อผ้านะครับคิดอะไรไม่ออกใช้สีมงคลเข้าไว้นะครับแล้วก็สีวันนี้เข้มๆก็ดีนะฮะแล้วก็โหงวเฮ้งเด่นของใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตานะครับต่อมาชาวราศีพิจิกครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีพิจิกนะฮะเสื้อผ้าครับเน้นนะครับทูโทน2สีแล้วก็ช่วงนี้มันมีมุมดาวนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของโหงวเฮ้งเด่นๆวันนี้เด่นๆคือดวงตานะครับแล้วก็ปาก2ตำแหน่งนี้อาจจะทำให้ดูเด่นเป็นพิเศษนะครับแบบรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้นะแต่ก็ทำไว้ก็จะดีนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของกิจกรรมที่ทำครับวันนี้นะครับดาวอาทิตย์พุธและดาวจันทร์นะฮะโคจรอยู่ในภพมรณะกับดวงชะตาเราเองระวังป่วยไข้ไม่สบายระวังภูมิแพ้ระวังติดเชื้อได้ง่ายช่วงนี้ข้าวของเครื่องยาเครื่องใช้บางอย่างอาจจะกำลังจะเสียกำลังจะพังแต่โดยรวมมันหมุนเงินได้ทันอยู่แหละแล้วก็การงานมีข่าวดีการเรื่องความรักก็จะมีข่าวดีด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้ที่ต้องระมัดระวังก็คือค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะแล้วก็การงานเอาแน่เอานอนกับ ตารางนัดหมายหรือตารางงานวันนี้ไม่ได้แล้วอยู่ดีมันมีปัญหาแบบผุดขึ้นมาเฉยเลยนะครับฉะนั้นวันนี้มีสมาธิเยอะหน่อยแล้วก็ยืดหยุ่นอารมณ์แล้วก็อย่างหงุดหงิดง่ายนะครับนี่คือสิ่งที่จะช่วยได้แล้วก็ละเอียดรอบคอบวันนี้เน้นความละเอียดรอบคอบไปเลยนะฮะขอเรียกว่าทวน ทบทวนหรือว่าตรวจงานเช็คงานอีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็จะดีเนาะ แล้วก็อย่าเชื่อปากใครนะครับโอเคฮะต่อมาชาวราศีธนูครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีธนูเสื้อผ้าสีสว่างสดใสบอกเลยนะฮะแล้วก็โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้ที่ผิวหน้าให้มีออร่าใครที่แต่งหน้าวันนี้เอาแบบออร่าแบบผ่องๆนะฮะใครพอทราบได้ไหมว่าออร่าผ่องนี่มันเป็นยังไงนะก็เอาประมาณนี้นะครับแล้วก็ประการต่อมานะฮะเรื่องของ ดวงตานะครับวันนี้ดวงตาให้มีพลังให้มีเสน่ห์พิเศษนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของกิจกรรมหน้าที่การงานครับมันมีความคืบหน้านะครับในการทำงานเป็นอย่างดีขึ้นแล้วก็อะไรที่แบบคาดหวังมีโอกาสจะสำเร็จมีโอกาสที่จะได้เริ่มบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆนะครับดวงกำลังจะมีการผลัดเปลี่ยนผลัดใบ บางคนอาจจะกำลังลำบากสักอย่างนึงแล้วอยู่ดีมันมีข่าวดีๆมีอะไรดีๆปุ้งขึ้นมาครับโอ้โหโล่งโปร่งเลยประมาณนี้ฮะแล้วใครที่แบบดีๆอยู่ก็จะเฮงขึ้นไปครับช่วงนี้มันมีจังหวะที่ใครชวนคุณทำอะไรนะครับหรือว่ามีโอกาสอะไรสักอย่างที่เข้ามาคุณคว้าไว้นะอย่ากลัวว่าตัวเองทำไม่ได้นะครับผมว่าคุณทำได้นะฮะแต่อย่างน้อยอย่าให้เปลี่ยนบางอย่างกับชีวิตของตัวเองบ้างหรือว่าอาจจะทดสอบทดลองอะไรใหม่ๆบ้างนะครับเพื่ออนาคตที่มันจะสดใสมากยิ่งขึ้นนะฮะฉะนั้นราศีธนูอย่ากลัวความเปลี่ยนแปลงอย่ากลัวความแปลกใหม่แล้วก็อย่ากังวลว่าเราทำไม่ได้ เอาจริงๆทำได้แต่อาจจะทำได้ยากแล้วก็ลำบากเหลือเกินแต่ถ้ามันสำเร็จโอ้โหคุณเฮงเลยเงี้ยประมาณนี้ครับลุยครับใจสู้ไว้แล้วก็มีโอกาสควรหาเขาเรียกว่าพัฒนาศักยภาพฝีมืองานตัวเองเอาไว้นะครับรับรองคุ้มค่าแน่นอนฮะ ก็จบนะครับขอบคุณที่ตามครับใครที่ฟังคลิปนี้กลางค่ำกลางคืนขอให้หลับสบายหลับฝันดีท่านที่ฟังคลิปนี้ในวันอังคารขอให้เป็นอังคารที่มีความสุขแล้วก็มีความเข้มแข็งแล้วก็มีเรื่องดีๆมีเงินเข้านะครับแล้วก็มีอะไรที่แบบ บันเทิงใจบ้างประมาณนี้ครับข่าวดีๆบ้างนะครับประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับลาไปก่อนมีความสุขมากครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ